สลักหลังหรือว่าสลักหลังกรมธรรม์คืออะไร สลักหลังก็คือเอกสารแนบท้ายที่บริษัทประกันภัยออกให้ใหม่หลังจากที่เราหรือผู้ประกันภัยเนี่ยมีการร้องขอแก้ไขข้อมูลในกรมธรรม์บางส่วนไปที่บริษัทประกันภัย หรือพูดง่ายๆว่า กรมธรรม์ฉบับใหม่ที่บริษัทประกันภัยได้มีการแก้ไขข้อมูลบางส่วนตามที่เราร้องขอ ข้อมูลที่ว่าก็อย่างเช่น ที่อยู่ผู้ประกันภัย ชื่อผู้ประกันภัย ชื่อผู้ขับขี่ ข้อมูลรถยนต์ที่ผิด โดยเฉพาะ เลขตัวถังหรือเลขตัวรถห้ามผิดนะครับ และข้อมูลอื่นๆที่ปรากฏอยู่ในกรมธรรม์ประกันภัย ถ้าเห็นว่าผิดก็สามารถแก้ไขได้ครับ โดยที่แจ้งผ่านตัวแทนหรือนายหน้า หรือจะแจ้งกับบริษัทประกันภัยโดยตรงก็ได้ แล้วก็ส่งเอกสารหลักฐานในส่วนของ ข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็เป็นปัจจุบันมากที่สุด หลังจากที่บริษัทประกันภัยได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง บริษัทประกันภัยก็จะทำการอัปเดตแก้ไขข้อมูลในกรมธรรม์ประกันภัย เรียบร้อยแล้วก็จะส่งกรมธรรม์ฉบับใหม่ที่ได้รับการแก้ไขสลักหลังแล้ว กลับมาที่ผู้ประกันภัยอีกรอบนึงครับทำไมถึงต้องสลักหลังทำตอนไหน คือเวลาที่เราได้รับกรมธรรม์ประกันภัยมาถึงมือแล้ว ตรวจสอบดูแล้วไปเจอว่ามีข้อมูลบางอย่างที่ผิดไปจากความเป็นจริง หรือไม่ตรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะแจ้งไปทางบริษัทประกันภัยเพื่อขอแก้ไข เพื่อป้องกันความยุ่งยาก แล้วก็เพื่อความสะดวกในการเคลมอย่างเช่น เวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุแล้ว ให้บริษัทประกันภัยมาตรวจสอบสภาพรถที่จุดเกิดเหตุ บริษัทประกันภัยแจ้งว่า เลขตัวถังของรถยนต์คันที่เกิดอุบัติเหตุนี้ไม่ตรงกับเลขตัวถังที่ขอเอาประกันภัยไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย แบบนี้ก็จะเกิดความยุ่งยากนะครับ เพื่อตัดปัญหาตรงนี้ ก็จะต้องมีการแก้ไขข้อมูลผ่านขั้นตอนที่เรียกว่าสลักหลังครับ ใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ที่เบี้ยถูกคุ้มครองดี แล้วก็ได้ส่วนลดทุกๆปี ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อกับแอปฟินประกันรถ เพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคุณแค่อย่างเดียวเท่านั้น ไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้แล้วนะ และมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ลิงก์ call center แน่นอนครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม งานเสริม งานอิสระ รายได้แบบ passive income โดยที่ไม่ต้องขาย รายได้ต่อเดือนหลักหมื่นถึงหลักแสนทำได้จริงครับ ไม่ได้ขายฝัน คุณก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนนายหน้า ผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้แล้วข้างล่างนี้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีเงื่อนไขผูกมัด ไม่ว่าจะสมัครแล้วจะส่งงานจะมีการซื้อเข้ามาหรือไม่ก็ ไม่เกี่ยวกันสำหรับใครที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้ว สมัครเข้ามาเป็นทีมงานกับเราได้เลยผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกัน ส่งงานกับฟินโบรกเกอร์ได้ค่าคอมสูงเทียบเท่ากับส่งงานตรง แล้วก็ขายง่าย ผ่อนสบายสบาย เอาไว้ให้ลูกค้าได้เทียบเสนอให้ลูกค้าได้เลือก เข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ www.fin-insurtech.com